สวัสดีครับ
ทีมงานทุกๆช่อง
ค่ะ
ของยินข่าวเลขลับวงในแมนบ่
แม
แม่่
น
น
อุ้ยขอยว่าสิอักเอาผู้เดียว
ได้ยินแว่วแว่ว
พี่น้อง เจ้าของบ่ถือจักเทียซุยหน้าซุยหลังแม้แต้มเดียวบ่หันก็ขออภัยเด้อคลิปนี้เป็นเลขของพี่คนหนึ่งซึ่งเพิ่นเป็น เอฟ ซี แล้วก็บ้านอยู่บ่ไกลจากบ้านของเบิกทรัพย์ดอก
ค่ะ
ก็เป็นความบังเอิญหรือว่าเทวดาสุขใจกับบ่ฮู้มื้อนั้นไป หาเจ้คนหูจักกันเนาะค่ะเพิ่นขายของบัดที่นี่ก็เลยคุยกันไปเรื่องเลขนี่ละเราถือหกสามหวดที่แล้ว แล้วก็มีน้องผู้หนึงได้เบิกทรัพย์เพิ่นได้เว้าขึ้นมาเนาะค่ะมื้อวานนี่เพิ่นได้ว่ามื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะเพิ่นได้ว่าอัน หมอนี่สิฮู้จักโตเป็น เอฟ ซี โต
ใช่ไหม
ว่าฮู้จักโตดีเลยละว่าซั่น เขาสนิทกับแม่เขาสิเก่งเลขกับแม่ตลอดว่าซั่นพี่คนนั้นเราเลยว่า เอาเจ้ แม่นผู้ใดว่าเอารูปมาเบิ่งแหน่คือว่าฮู้จักข่อยคักแท้ว่าซั่นเพิ่นได้เอารูปเอาโปรไฟล์ส่วนตัวมาให้เบิ่งเนาะค่ะ เฮ้อว่าซั่น บ่ฮู้จักพี่น้อง เบิกทราบบ่ฮู้จักเขา
อืม
คาใจ ต่อสายแน่เจ้เขาคือว่าเขารู้จัก เบิกทราบคือบ่รู้จักต่อสายเบิ่งก็น่าหาจื่อบ่ได้ว่าซั่น เป็นคนลืมใบนะเพิ่นก็เลยต่อสายเว้ากันไปเว้ากันมาเพิ่นเป็น เอฟ ซี ค่ะ เพิ่นก็ทำงานอยู่ในหนองหานนี่ล่ะเพิ่นก็บ่ค่อยว่างแต่ก็อัดเสียงมาหน่อยนึงบัดอัดเสียงแล้วแล้วก็ ขอนิดนึงเด้ออ้ายเด้ออันเพิ่นได้ว่าอยากให้เบิกทรัพย์ไปเว้าเอง เพราะว่าเราอยู่ในกลุ่ม เราอยู่ในกลุ่มแล้วเราย่านถูกเตะออกจากกลุ่มเพราะว่ามันเป็นลับวงในเพิ่นเสียเงินเข้ากลุ่มนะแล้วก็ยามถือเพิ่นก็โอนให้เขาสินะโอนซอยค่าบ่ค่าหยังหั้นนะแต่ว่ามันสิมาบ่ายสองเม็ดเดียวหางเดียวห้างวดติด
อืม ป๊าด
ถือหลายงวดบานนั่นบ่อ้ายว่าซั่นเจ้าไปอยู่ไสมาคือบ่โทรบอกข่อยแน่ว่าซั่นโอ้ยเฮาบ่มีเบอร์โทรโตแล้วว่าก็เป็นความบังเอิญหรือว่าเทวดาสุขใจไปรู้จักกับอัน เจ้ขายของ เจ้ขายของพอรู้จักกับผู้เลขลับวงใน บาดนี้ก็เว้ากันทางนั้นก็เป็น
อืม
เอฟ ซี เพิ่นก็เลยเว้ากันยาวๆขึ้นมาก็เลยไปสอดบ้องอ๋อบัดนี้ก็เลยโทรซะนี่บัดนี้ โทรศัพท์โทรเอาเสียงเพิ่นแม่นเพิ่นก็เว้ายืนยันอยู่ดอกว่าหางวด
สิฮอดบางอ้อเลยติ
แต่ว่า โตเดียวเม็ดเดียวงวดที่แล้ว หกสาม เพิ่นซื้อท่านบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปซื้อไสเพิ่นซื้อท่านเพิ่นซื้อบ่ายสามปีทอดบ่ายสามเพิ่นว่า
โอ้ย
ป๊าดเป็นบ้านข่อยบ่มีขายดอกเลยว่าเพิ่นมีหมองซื้อของเพิ่นต้องฮอดบ่ายสาม หกสามตัวเดียว คันแม่นอ้าย ซื้อได้นะบ่ค่ะมันบ่เต็มบ่อันบ่เหมือนก่อนนะบ่ได้เงินล้านเพิ่นว่าเราสิหอบซื้อเสียอย่างเดียวว่ามาบ่ายสองผู้ใดสิซื้อทันข่อยก็เลยว่า
มาคำบ่เนาะ
สิมีหวังบ่นั่นเดียว เฮ็ดจั่งใดเฮาสิบ่ได้อัน ส่งเลขให้กันเว้าเอาลงเนาะ
คือมาแบบ เฉียดฉิวเลยตัวนี้
มาเสียดสิว ตัวเดียวเม็ดเดียว
ซื้อทันก็ทัน โอ้
แต่ว่าใจนั่นเว้าซะตอนเนาะ
ย
ใจมันก็อยาก อยากซื้อแคนแคนพุ่นแล้ว อยากได้กวนพุ่นแล้ว
อืม
เลขเขาเจ้าส่งมาแต่ว่าเรามีเลขฝันของเราฝากอยู่พี่น้อง ฝันกับคิวคือกัน
อืม
เราฝันว่าจังไดเดี๋ยวไปฟังในคลิปเพิ่น เบิกทราบกับอัดเสียงเพิ่นหลายบ่ได้เพราะเพิ่นเพิ่นกะย่านบ่ได้เลขนะ เดี๋ยวเด้อ
สองมันก็มาหกสามตัวตัวเดียวผมไม่ได้อ่านซะ
นั่นเห็นบ่ได้หลายปานใด
ได้ได้ทั้งหมดทั้งล่างครับ
อ้วนเพียงกับว่าสัว
ได้ทั้งเจ็ดศูนย์
อืมเออ
ในบนในล่างนะครับปูแล้วเปิดตัวให้พวกผมเสียไม่ได้หางวันแล้วครับ
นั่นเห็นบ่
โอ้ถึงหางวดแล้ว มาออกคลิปให้แน่ เอา ก็ตัดไปแล้วบัดนี้ อืมสัญญาณบ่มีพี่น้อง คักบ่บัดนี้อยู่ในป่าบัดนี้ ได้เรา มาบอกแม่ถือแค่งวดละค่ะ
ไอ้ ไอ้ส่วนมากเลขอะไรมันสิห้า บ่ายสองเลยครับพี่
โอ้เลขลาบเนี่ย มันคือสิท่านบัดนี้
เออเล่ากับ เลขครับ
อืมเห็นบ่ เอาฟังหน่อยๆก็ได้เนาะคือเพิ่นว่ามันมาบ่ายสองโตเดียวเม็ดเดียว
เอาเท่านี้ล่ะ
บ่ายสองโมงเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นจะมีเลขฝันมาฝากก่อนอยู่สุดสามตัวเด้ก็ไปตัดสองตัวเอาส่วนมากก็จะมาบนล่างหั่นล่ะ เล่าว่าเราฝัน ฝันว่าจังใดระเบิดทรัพย์ก็ลืมซะความฝันเพิ่นหั่นนี่ เดี๋ยวฟังเบิ่งอีกก่อน
บ่ายสอง ผมก็เลยเลยถ้าไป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 ปลามันมีเดี๋ยวผมส่งให้พี่ลูก
อืม
เมืองกันเลย
เออบ่อันเลขไงแหม่
เพราะฉะนั้น
เลขไทยนี่แหม่
เย้เนี่ยเย้ส่วนมาก อันนี้เป้าขึ้นแล้วผมฝันไหม
เออ
ผมฝันต้องงวดนั่นแหละ
เออ ฟังความฝัน
ผมฝันว่าเขาเขาเอามีดมาดึกใส่ขีดหัวผมแหม
อืม
วันนี้ผมก็เลยตีมีดเป็นหนึ่งผู้ชายเป็นหาเนาะผมก็เลยหาหนึ่งไปไปหาอันทางส้มโป่งมาแล้วว่าอายุโตแสดงผมหาสิบซื้อหาศูนย์กับหาหนึ่งไว้เนี่ยว่าสัตว์
อืม
ถูนี่ละสองตัวเนี่ยเออ
เอาเบิดละพี่น้อง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
เอาได้ซ้ำนี่เอาใส่หาศูนย์ให้น้ำแน่ <laughs> เรื่องหาศูนย์พี่น้อง
เขียนเขียนเขียน
เออหาศูนย์หาหนึ่งตัวเน้นเพิ่นเนาะค่ะค่ะเพิ่นให้สามตัวนะ เก้าห้าหนึ่ง เออหาศูนย์นี่ก็เป็นเลขปูวัดปางงวดที่แล้วเนาะค่ะ
แม่น
นำแน่ก็ดีเด้อหาศูนย์อันนี้คือเลขมีที่มาเลขคุณพี่เพิ่นเนาะค่ะเพิ่นส่งมาให้ แต่ว่า บ่ายสองคันได้เลขมาปุ๊บก็สิส่งไลน์ให้ทีมงานทุกๆคนให้ไปเว้าเอา เพราะว่าเพิ่นก็บ่ออก เพิ่นบ่อยากออกเสียงปานใดย้านเขาเตะออกจากกลุ่มมันเป็นกลุ่มลับเนาะค่ะ กลุ่มลับ ซึ่งคนอยู่ในนั้นจะได้สุคนเม็ดเดียวหางเดียวบ่ายสองเป็นเลขลับ เปิดเผยบ่ได้แหม
ครับ
เพิ่นก็เปิดบ่ได้เพิ่นก็เว้าบ่ได้เสียงเพิ่นก็บ่อยากให้อัดพุ่นเด้
อืม
เพิ่นเลยว่าอุ้ยบ่อยากให้เอาไปออกคลิปจังซั่นเพิ่นว่าอยากให้ไปเว้าเอาว่าซั่นแต่เลยเอามาฟังให้ เอฟ ซี ได้ฟังเสียงชัดๆไตเติ้ลเพิ่นไว้เนาะค่ะ
ครับ
กะมื้อนั้นก็ให้แอดมินทุกช่องเว้าเอาสิฟ้าวส่งให้แต่ละคนเพราะว่ามีไลน์อยู่
ขอถามย้ำอีกนะครับเบิกทรัพย์เพิ่นเขาจักงวดแล้วบ่ครับ
ก็สิส่งให้เลย ค่ะ เพิ่นเข้ามาห้างวดค่ะ
ป๊าดพี่น้อง
ตัวเดียวห้างวดติดซื้อท่านเพราะว่าเพิ่นมีหมองซื้อแต่ว่าสำหรับเฮานี่
ครับ
แล้วแต่ดวงซะแล้วแต่ว่าเลขฝันเพิ่นให้มาแล้วเก้าห้าหนึ่งฝันคิวคือกันสองตัวแล้วเน้นห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
อ่า ครับ
เพราะว่าเพิ่นกะมีที่มาของเพิ่นคือกันเลขฝันก็ได้เพิ่นก็สิไปปรึกษาร่างทรงครูบาอาจารย์เพิ่นแล้วก็เพิ่นก็สิได้ไปตรงกันกับเลขครูบาอาจารย์เพิ่นหาหนึ่งเพิ่นว่าก็ยังแต่เลขหลุดออกจากกลุ่มนะคะ เลขวงในเว้าง่ายเนาะคันเฮาสิเป็นฉายากับเลขวงในเนาะค่ะ
ครับ
วงในนี่ก็บอกบ่ได้เพราะเพิ่นอยู่ในกลุ่มเขา
ครับ
เป็นวงในสลับเฉพาะในกลุ่มที่เพิ่นเข้าไปเนาะค่ะ เบิกทรัพย์กับบ่ฮู้บ่ได้เข้ากลุ่มนำเพิ่นพี่น้องจักกลุ่มใดมันหลายกลุ่มก็ย้านไปถือของปลอมเนาะก็เลยบ่เข้ากลุ่มจักเที่ยพี่น้องบัดที่นี่เพิ่นได้มาบ่าย
มาขอเบิ่งแหน่ครับบัดนี้
สองโมงเม็ดเดียวล่อเลขตัวเดียวคือบ่ายสองโมงมื้อนี้เอาความฝันของคุณพี่เพิ่นไปก่อนเพิ่นอยู่หนองหานนี่ล่ะเว้าหลายก็บ่ได้เพิ่นทำงานอยู่ในหนองหานนี่ล่ะแต่ว่ามีโอกาสก็สิร้อยเยียบเอาเสียงเพิ่นมาฝากคือเก่าเนาะค่ะ
ครับอ่ะ
เลขข้าเจ้าเด้อพี่น้องเลขข้าเจ้า เลขวงในของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งให้เนาะค่ะ
เก้าห้าหนึ่งกับหกห้าหนึ่งตัวกันนะครับ
แม่น ค่ะ บ่ถือแค่เที่ยหลายส่งให้เบิ่งกันนะเพิ่นก็สิว่าตัวเนาะปู่ย่าสิเตะใส่
อืม ครับ
ไปฮู้จักเขาโดยบังเอิญอีกเด้นี่บ่ได้ว่าอันเพิ่นย่างมาแจกเลยพี่น้อง คือปากต่อปากถึงสิฮู้เลขตัวนี้ เพราะว่ามันรับเฉพาะในกลุ่มเขาซื้อกันแค่ในกลุ่มเท่านั้น
ครับ
รับในกลุ่มค่ะเด้อสิปล่อยเลื่อนเด้อค่ะเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านแนวทางมีความเสี่ยงคันเฮาคิดว่ามันบ่ถูกเฮาก็บ่ต้องซื้อเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็บ่แม่นว่าเฮาตั๋วหรือว่าหลอกลวงเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเขาซามาเฮาซาไปพี่น้องแล้วแต่การตัดสินใจของ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้เป็นสื่อกลางเว้าสู่ฟังผู้ใดมักลอตเตอรี่เนาะค่ะมักหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล เพิ่นก็ขายสู่งวดอยู่ดอกบ่ถืองวดนี้ก็เอางวดใหม่หาถือรางวัลที่หนึ่งก็ เบิ่งเอาเด้อสิเอาบนเอาล่างก็ได้
อ๋อโอเคครับ
ได้เนาะ
มีตัวใดแน่ค่ะ
ชัดเจน
เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่งแต่ว่ากลับหัวให้เพิ่นซื่อๆหามันสุยปิดเป็นหกห้าหนึ่ง
หาหนึ่ง
แต่ว่าสองตัวแกนแกนเพิ่นฝันนี่นี่ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
อ๋อมีหน่อยๆแขนๆพี่น้อง
สองตัวแกนแกนนี่จักสีบนสีล่าง แต่ว่าตัวเล่าน่ะซื้อไว้กันไว้หมดละล่อเลขหางเดียวบ่ายสอง
หนึ่งมีนาหกเก้าจ้ะ
ครับพี่น้องก็เป็นแนวทางนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มักกะจัดคัดกะพานถ่ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ